เลขท้ายสุดท้ายของตัวเอง เดี๋ยวจะทำนายให้ จะทายนิสัยจากบัตรประชาชนเลย สุนทรีอ่ะมาคนแรกเลยอ๋อไม่ใช่ ทะ ทันนรัตน์ หมายเลขสองเอาเลขท้ายเดียวเลขท้ายสุดสุดท้ายของ ของอ่าเขาเรียกว่า เอางี้ดีกว่า
หนึ่ง
เลขเลขศูนย์เขาเลขศูนย์ไง เลขศูนย์ ไม่แล้วทำนายนี่ไม่เหมือนใครนะจะบอกเรื่องหนึ่งให้ฟังไหม ทำนายเฉพาะดวงคนนั้นนะถ้าเลขสอง เข้าใจความหมายไหมไม่ได้หมายถึงว่าสองนี่คือทุกคนนะ แต่จะเจาะจงให้ ดีไหม ทายนิสัยจากบัตรเลย ธนรัตน์เอ่อเป็นคนเขาเรียกว่า ยิ้มง่าย
เลขอะไร เลขหนึ่ง
เลขสองเลขสอง ถ้ายิ้มง่ายแต่อ่อนไหว ยิ้มสู้ทุกเรื่อง ยิ้มไว้ก่อน ขี้เขินขี้อาย แล้วก็ที่สำคัญที่สุด อ่าจริงๆคนชื่อธนรัตน์มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก ขึ้นง่ายลดยากหรือขึ้นยากลดง่ายมันจะเป็นอย่างนี้มันจะรู้สึกว่าแบบมันสวิง ง่าย ธนรัตน์เอาเด่นๆเนาะก็ถือว่าเป็นคนที่ใบหน้าสำคัญความว่าใบหน้าหมายถึงว่า ผิวพรรณใบหน้าต้องมาก่อนนะเอางี้ว่า จุดเด่นของหน้ามาก่อนเลยอ่ะ เป็นคนชอบเขาเรียกว่า ชอบเป็นไม้เป็นมือช่วยเหลือคนอื่น ถ้ามีงานที่ไหนนะ มีอะไรที่แบบต้องไปอยู่ตามพวก ที่นู่นที่นี่นะที่แบบไปช่วยเหลือสังคม ธนรัตน์จะอยู่ตรงนั้น อ่ะสุนทรีหมายเลขศูนย์ สุนทรีก็เรียกว่าจริงๆอ่ะเป็นคนมีความลับในตัวเองเยอะ แล้วก็มีภูมิความรู้ในตัวเองเยอะ เก็บเกี่ยวความรู้จากประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้จากการเรียนรู้เยอะมาก ฉะนั้นคนอย่างนี้ประสบการณ์สูง คนหมายเลขศูนย์นะ
หมายเลขศูนย์คือทุกคน
เอาแบบรวมๆก็ได้คนที่มีเลขศูนย์นะ เป็นคนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น เป็นคนทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นเพราะว่า เหมือนกับว่าปรารถนาดี แต่เขารู้สึกอึดอัดหรืออาจจะมองว่าเราอ่ะ ไม่ เขาเรียกว่า ให้เขาแต่เขาไม่ค่อยนั่น อ่ะ Princess All ก็ศูนย์เหมือนกันเหรอ หมายเลขศูนย์ใช่ไหม เนี่ยเป็นคนเห็นไหมพูดแม่นจริงๆ อ่ะเอา Princess All ก็ศูนย์ด้วยเดี๋ยวจะพูดเลยเกือบทุกเบอร์ไปเลยดีกว่าทุกเบอร์ไปเลยเนาะ
ค่ะ
วันนี้ทุกเบอร์ไปแล้วกัน เมื่อกี้เบอร์อะไรนะเบอร์แรก
สองแล้วก็ศูนย์
อ่าเบอร์ละสองแล้วก็ศูนย์นะเดี๋ยวจะพูดให้ยาวขึ้นนิดหนึ่งนะ
ใครที่ลงท้ายด้วยสองกับศูนย์ หนึ่งเนาะ
เอาหมายเลขลงท้ายนะบัตรประชาชน หมายเลขศูนย์เนี่ย เขาเรียกว่า มีจินตนาการและความเพ้อฝันในตัวเอง สามารถจินตนาการว่า สมมุติถ้าถ้าถ้าจะสร้างสร้างนวนิยายเนี่ยสร้างได้เลย เป็นนักเขียนนักนักวินิยานักวิ นักเขียน นักเล่าเรื่องได้ด้วยซ้ำมีจินตนาการแบบเหมือนอีกโลกหนึ่งได้ หมายเลขศูนย์ และที่สำคัญที่สุด เป็นคนมีเงินแล้วใช้เงินเร็ว เงินออกเร็วใช้เงินเร็วฉะนั้นหมายเลขศูนย์เนี่ยเป็นคนซื้อทรัพย์สินดีที่สุด อย่าเก็บอย่าเก็บไว้ เนาะเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาตรงที่ว่า อ่า ร้อนเงินเงินแล้วชอบมีแล้วชอบใช้มีแล้วแบบมีใช้จ่ายตลอด แต่หมายเลขศูนย์นี่มันดีอย่างคือชีวิตพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ถ้าจนแล้วเดี๋ยวจะรวย อ่าบางคนบอกแล้วถ้าฉันรวยอ่ะก็รวยมากขึ้นถ้ามีโพเพทัส นะแต่ถ้าไม่มีโพเพทัสรวยก็จะกลับมาจน นะครับแสดงว่าแมวเก้าชีวิต อ้าวหมายเลขต่อไปหมายเลข หนึ่ง หมอเอมิยา ใครอีกเมีย หมายเลขหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะเป็นคน มันตามเลขเลยอ่ะ เขาเรียกว่า ชีวิตต้องดีกว่าเดิม ชีวิตต้องดีกว่าเดิม แล้วต้องมีความสำคัญเพิ่มขึ้น ในชีวิต จากคนที่โนเนมก็จะมีชื่อเสียง จากคนที่คนไม่รู้หรือคนรู้น้อยจะมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆหมายเลขหนึ่งเนาะ คือชีวิตจะเขาเรียกว่าแต่สิ่งหนึ่งที่มันติดอยู่กับตัวเราเขาเรียกว่า ไม่เคยหยุดอยู่กับที่ ถ้ายืนอยู่บนเลขหนึ่งจะเดินไปที่สองถ้าเดินเลขสองไปสามสี่ห้าไปเรื่อยๆ จะไม่มีวันจมอยู่กับที่ แต่เป็นคนเขาเรียกว่าไม่ชอบอยู่ที่ใดที่หนึ่งนานๆ ฉะนั้น ไม่ชอบคนวุ่นวายคนสับสน แต่อยู่กับคนวุ่นวายสับสนได้แต่อยู่นานๆไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าให้เลือกจะไม่ทำ คนเลขหนึ่งนี่มันดีอย่าง เขาเรียก ได้มรดกลาภลอยบ่อย เลขหนึ่งนี่ จะได้แฟนแก่ทุกคน หรือว่าเป็นคนได้แฟนได้สามีเป็นคนมีตำหนิ เนาะ เอาหมายเลขสองอีกทีไหมนิดหนึ่งเมื่อกี้ เมื่อกี้สองสองไปแล้วนิดหนึ่งเนาะแต่เอาอีกอีกนิดหนึ่งแล้วกันคำว่าสอง ของน้องสุนทรีหรือใครก็ได้ที่มีเลขสองนะ เขาบอกว่า อ่าเทรยาเหมือนกัน จริงๆมันก็มีอะไรลึกซึ้งเนาะเราแบบคร่าวๆนิสัยใจคอหรือว่ามีอะไรสำคัญสำคัญเลขสองก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ชีวิตอ่ะต้องไปอาศัยอยู่บ้านคนอื่น เลขสองความหมายก็คือเกิดมาไปอยู่บ้านป้าบ้านลุงบ้านน้า หรือว่าไปอยู่แล้วก็ บ้านแฟน บ้านลูกสาวบ้านหลานอะไรเงี้ยเลขสอง แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป็นอะไรเรื่องของการอ่อนแรง กล้ามเนื้อกระดูกเอ็นหัวใจ หรือว่าความจำอันนี้ต้องระวังเนาะ เลขหนึ่งไปแล้วเนาะ ถ้าอยากดูแบบลึกซึ้งก็ทักมาแล้วกันเดี๋ยวจะดูให้ กินสเต็กอีกได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อมันดี หมอปริ้นบอกแม่นที่สุดในจักรวาล หมายเลขสามแล้วกัน อ่ะใครเลขสามอ่ะ กิติมาทักไว หมายเลขสามเป็นคนเขาเรียกว่า อยู่สบายก็ได้ แต่ไม่ชอบ ชอบหาให้ตัวเองเหนื่อย แต่ตัวเองไม่เหนื่อยหรอกนะแต่คนอื่นมองว่า อยู่สบายกว่านี้ ทำให้ง่ายกว่านี้ไม่เอา ชอบให้มือเปื้อนอ่ะชอบลงมืออ่ะ ชอบลงมือแต่เป็นคนเสนอความคิดเห็นแล้ว ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งคนอื่นง่าย นะ ต้องระวังเรื่องความขัดแย้งคนอื่นง่ายกิติมาเนาะหรือคนที่มีหมายเลขสามเนาะ คือมันทำให้แบบ โดยทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจฉะนั้นเป็นคนพูดแข็ง ไม่ได้เป็นคนอ่อนโยนแต่เป็นคนมีศิลปะ แต่เป็นเพราะว่าเป็นคนหวังดี หมายเลขสาม หมายเลขสาม จะเสียเพราะเรื่องหยิบยืม เพราะจะมีคนมาเอาเงินเราไป มีคนจะมาเอาไป อ่าสลันยูก็เลขสาม เหมือนกันมีเงินไม่ได้มีเงินนะบอกไว้เลย พร้อมที่จะเลี้ยงลูกหลาน เลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงทั้งตระกูลน่ะ แล้วที่สำคัญพร้อมที่จะเหนื่อยแทนคนอื่นอย่าให้ใครมาบอกนะเข้าหูนะ ตัวเองพร้อมพร้อมที่จะเดินเรื่องพร้อมที่จะทำทุกอย่าง <laughs> ส่วนเสียอย่างที่บอกไงว่า มีศิลปะนะแต่บางครั้งการพูดของเรามันทำให้คนอื่นเข้าใจผิดได้ แต่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ไม่ต้องไปสนใจเพราะอะไรรู้ไหม เราเป็นคนชอบคนจริงใจหมายเลขสามเป็นคนชอบคนจริงใจคนไม่จริงใจไม่ค่อยอยากยุ่ง เอาหมายเลขสี่ อ่ะใครหมายเลขสี่บ้าง